ข่าวสารวงการอนิเมะประจำวันที่ 8 เมษาจริง ๆ แล้วเนี่ยคือข่าวที่ผมเนี่ยมัดรวมหลาย ๆ วันนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจทำนะครับ แต่ก็ลุกมาทำให้แล้วไง จะเอาอะไรอีกไปกันเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณข่าวทั้งหมดจากเพจตูนกูรูด้วยนะครับ ผมไปตำกันเยอะๆนะจ๊ะ เข้าสู่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ กับดันดันในซีซั่นที่ 2 ได้ปล่อยโปสเตอร์ใหม่ออกมาให้เราได้เชยชมแล้วนะครับ ซึ่งกำหนดฉายเนี่ยจะฉายในช่วงเดือนกรกฎานี้นะครับผมในวันที่ 3 นะครับ ซึ่งบทในภาคนี้เนี่ยจะใช้ชื่อภาคว่าบทเนตรมานั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีการฉายทยอยแยกของในแต่ละประเทศเนี่ยในช่วงวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งของบ้านเราเนี่ยต้องรอพี่โมเสไทยแลนด์ประกาศอีกทีนะครับผมมาเริ่มกันที่วันฉายของอนิเมะในซีซั่นนี้ที่เริ่มออกรายให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาคามิเนะนะครับที่ฉายในช่วงวันที่2นะครับวินเบกที่ฉายในช่วงวันที่3นะครับผมแล้ววันที่4เนี่ยก็จะมีเหมาเหมาเมาเมาอะไรก็ตามช่างแม่งเหรอครับพี่ชายจริงจังเกินไปหรือเปล่ากับแค่ชื่อเรียกตัวละครเนี่ยส่วนวันจันทร์เนี่ยก็จะมีวิจิลันเต้นะครับเนื้อเรื่องของ My Hero ก่อนเข้าภาคหลัก 5 ปีนั่นเองนะครับและนอกจากน้องเมาเมาในวันศุกร์นะครับที่ฉายแล้วเนี่ยก็ยังมี anime อีกมากมายที่ฉายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเธอกับฉันเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมใครเพื่อนมึงวะโอ้พี่ชายเจ็บจี๊ดอย่างกับดูหนังสั้นในชีวิตจริงอ๋อลืมไปนี่ชีวิตกู แล้วก็มีอีกมากมายนะครับผมที่ผมเนี่ยอาจจะยกตัวอย่างมาได้ไม่หมดนะครับผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือ Fire Force Season 3 Part 1เนี่ยจะฉายทุกวันเสาร์นะครับยายบะเจ้าหนูซามูไรปี 2015 เนี่ยจะฉายทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงนะครับวุ่นรักเจ๊เด็ดเบิ่มๆนะครับจะฉายทุกวันเสาร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมซึ่งเวลาเนี่ยกำลังแข็งเลยนะครับผมที่แข็งเนี่ยไม่ใช่หามนะครับแต่เป็นหัวผมนะครับที่ปวดเนี่ยเพราะโดนเพื่อนตีหัวเนี่ยมุกเชี่ยอะไรของแม่งวะพูดวันนี้แม่งก็ไม่หมดหรอกครับ anime ที่ฉายไปแล้วนะครับผมส่วนข่าวประกาศฉายเด็ดๆเนี่ยก็จะมีรักอนวนคนสลับบ้านซีซั่น2นะครับที่เปลี่ยนสตูดิโอนะครับเนื่องจากพี่ชินเอะเนี่ยเอาไม่อยู่ต้องส่งไม้ต่อให้สตูดิโออะไรสักอย่างนะครับที่น่าจะเป็นศูนย์รวมของเราคนเถื่อนในสักวันนะครับผมกับสตูดิโอโอคุรุโตะโนโบรุนั่นเองนะครับผมซึ่งมาพร้อมภาพสุดตราตรึงมากกว่าเดิมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือ buff อีกแล้วมึง buff นมอีกแล้วเฮ้ยอย่างนี้ก็เหนื่อยกันพอแล้วนะครับจะให้เหนื่อยอะไรอีกพี่ชายบูดขอผ่านนะครับผมพี่ชายจะผ่านไม่ผ่านผมไม่รู้แต่ครั้งนี้นกทุกตัวมีภาค2แล้วนะครับถึงพี่ชายเนี่ยจะมีภาค2แล้วนะครับแต่ไอ้บูดเนี่ยแม่งยังไม่ดูเลยนะครับเอาแต่จมอยู่กับอดีตเพื่อนไม่คุยด้วยแล้วโอ้ยพี่ชายชีวิตมันเศร้าเอาเบียร์มาแดกดิ anime โรแมนต์นะครับที่ทำโดย A1 Picture นะครับซึ่งแม่งทำเมโรแมนต์ดีกว่าโซโล่คือเฮียอะไรพี่ชายนายจิวถ้าพี่ชายจะทำอย่างนี้เนี่ยกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวกับพี่โตที่โซโซไซตี้เถอะพี่ชายตัดจบกันที่ตรงนี้กับแกนบูนะครับที่ทำจีสาเด็ดขึ้นกว่าเดิมกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเขาเนี่ยจะกลับมาหาคุณในวันที่คุณร้องไห้นั่นเองนะครับ
Goodbye.